โอ้โห มา มาแค่โกง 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 เออแปดหลังมาดิ มาดิ เจ็ดแต้มแล้วไงพี่แปดหลังน้องๆ
Put a little work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวีดัสสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับช่อง Evolution Gaming Official กันนะฮะ วันนี้มาด้วยทุน สองพัน มาด้วยทุน สองพัน วันนี้มาลุยบาคาร่าสายฟ้ากัน เออ มาลุยบาคาร่าสายฟ้ากันมาดูกันว่า เอาทุนมา สองพัน วันนี้จะเกิดไหมนะ มาสายฟ้ามันไปเร็วอยู่แล้ว สายฟ้ามันบวกเร็วอยู่แล้วนะ ถ้าบวกนะ เออ ไม้แรกก็ตัดแดงก่อนเลยแล้วกันไป สองร้อย นะ อ่ะ ก็มาลุยกันในค่าย Evo คนดูค่าย Evo ค่ายนี้ผมก็ชอบเล่นจัดๆเลยนะ เพราะว่ามันมีพวกเกมโชว์ด้วย มีเกมโชว์ มีบาบาคาร่า มีแบล็คแจ็ค มีโอ้โหหลายเกมอะและที่สำคัญมันมีเกมพวกสายฟ้า เออ มีเกมพวกสายฟ้า เกมสายฟ้าก็คือมันจะสุ่มตัวคูณนะคนดู โอ้โห มาถึงโดนป๊อกแปด มาถึงโดนป๊อกแปดถามจริงเหรอเพื่อน เออ อ่ะอธิบายกันต่อ เกมสายฟ้าคือมันจะสุ่มตัวคูณออกมาในแต่ละรอบนะถ้าเราชนะด้วยตัวคูณตัวนั้นนะ บอกเลยนะ บอกเลยนะ บึ้มบึ้มกำไรบึ้มบึ้มอ่ะไม้นี้ตัดแดงไป พันหนึ่งไปเลย พันหนึ่งไปเลย ทุบไปเลย จัดไป เนี่ย สุ่มคูณล่างซ้ายคนดู สุ่มคูณจะมาล่างซ้ายอย่างนี้ โอ้โห มาห้าใบ แต่สูงสุดแค่คูณสามมาคนดู สูงสุดมันมาแค่คูณสามยังไง ยังไงนี่ไงคูณสองมาแล้ว คูณสองมาแล้ว คูณสองมาแล้วเพื่อน เออ เจ็ดแต้ม สวย โอ้โห เสมอ โอ้เสมอ โอ้โห ถ้าใครใส่เสมอเมื่อกี้นะได้คูณสามสิบเท่าอ่ะ คนดูดูดิ คนบวกเยอะสุดเจ็ดหมื่นห้า โอ้โห เอาใหม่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 ยัดแดงไป หนึ่งพันเหมือนเดิม รอบนี้เรายัดไพ่คู่ด้วย เออ มาไหม ดูสุ่มคูณก่อน จะรอดไม่รอด จะล่วงไม่ล่วงเนี่ย ดูตัวคูณไว้ก่อน เออ จะเฮงไม่เฮงเนี่ย คูณมาห้าใบอย่างเงี้ย คนดู โอ้โห ได้ลุ้น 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 หน้าหก หน้าหก หลังเจ็ด โอ้โห เขาสามแต้ม เขาสามแต้มเท่านั้น เขาสามแต้มเท่านั้น โอ้โห เขาสามแต้มมึงจั่วแปด มึงบ้าหรือเปล่าหมวย เฮ้ย โอ้ ไปตัดแดงไป โอ้จะบ้า อ้าวเขาสามแต้มเราจั่วแค่หนึ่งสองสามสี่อ่ะได้หมดอ่ะมึงจั่วแปด โอ้สูงสุดคูณแปดคนดูตอนนี้นะสุดท้ายละสามร้อยสุดท้ายสามร้อยสุดท้าย เออ บอดไปหกแต้มยืนกิน หกแต้มยืนกินเออ comeback ไหมจะ comeback ไหมคนดูเอาใจช่วยกันหน่อย <laughs> เอาใจช่วยกันหน่อยนะ จะ comeback ไม่ comeback มายัดแดงไปเหมือนเดิมทุบไปฮะทุบไปฮะ ช็อตนี้ต้องทุบอย่างเดียวแล้วเอาทุนคืนไล่เขาเรียกตามควายแถวบ้านเรียกตามควายนะ <laughs> แถวบ้านเรียกตามควายเอาซะหน่อย มา คูณมาเยอะๆคูณมาเยอะๆขอคูณเยอะๆโอ้โหสูงสุดคูณสาม สูงสุดมันมาแค่คูณสามเนี่ยคนดู อุ้ยยังไงป๊อกเก้าไหมป๊อกเก้าไปดีป๊อกเก้าไปดีป๊อกเก้าอย่างนี้ก็อร่อยดีฮะป๊อกเก้าอย่างนี้ก็อร่อยดีฮะหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมาแล้วหวานเจี๊ยบ นะไม้นี้ตามแดงไป ย้ำแดงไปแล้วทุบเหมือนเดิมฮะทุบเหมือนเดิมนะ เออลงทุนไปเจ็ดร้อยแปดสิบแต่ที่ได้จริงๆคือหกร้อยห้าสิบเพราะว่าเราเสียตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนดู เราเสียตรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความโหดของบาคาร่าสายฟ้าแต่ความมันของมันอยู่ที่ลุ้นตัวคูณเนี่ยสูงสุดคูณแปดสูงสุดคูณแปด ยังไงเพื่อน เฮ้ยยังไงเพื่อน สองแต้ม เออแต้มเดียวสวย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 โอ้โหไม่มีตัวคูณสักตัววะ มึงไม่มีตัวตัวตัวคูณสักตัววะ มีตัวคูณมานะบอกเลยว่าลั่นบ้านเมื่อกี้คนดูบอกเลยว่าลั่นบ้านนะ นะไม้นี้ตามแดงไปอีก ทุบแดงไปเหมือนเดิมทุบแดงไปเหมือนเดิมลงทุนไป พันสอง แต่ได้จริงๆคือพันห้าสิบโดนตงไปสองร้อยโอ้โห ตงอะไรมันจะเจ็บขนาดนั้นแล้วสูงสุดแค่คูณสามมาแค่สองใบอะคนดู มาน้อยไปไหมล่ะเพื่อน เออ เออป๊อกเก้าสวยอยู่สวยอยู่ป๊อกเก้าสวยอยู่ เออสวยๆอย่างนี้แหละสวยๆอย่างนี้แหละพี่ชอบมาหน่อยมาหน่อย และจังหวะนี้ฮะจังหวะนี้ช็อตพลิกชีวิตบอกเลยว่าช็อตพลิกชีวิตเราทุบเหมือนเดิมคนดู ทุบเหมือนเดิมฮะมาทุบเลย นะมันเอาเราไป สามสี่ ไม้แรกเอาเราไปหนัก สองสาม ไม้แรกมันเอาเราหนัก เราเอาคืนช่วงท้ายเกมไง late game ไงแล้วสูงสุดคูณแปดมาไม่มาสูงสุดคูณแปดมาไม่มา เฉียบเฉียบเลยเด้ เฉียบเฉียบหน่อยเด้ โอ้โห มามาแค่โกงมาแค่โกง มาแค่โกงเออแปดหลังมาดิมาดิ เจ็ดแต้มแล้วไงพี่แปดหลังน้องๆพี่แปดหลังน้องๆเอาพี่ไม่อยู่แล้ว late game ไงแล้วพี่ late game ไง แล้วมาหางมังกรอย่างนี้ไปดิใครจะรอใครจะรอก็รอพี่ไม่รอแล้วครับทุบเลยฮะ ใครจะรอก็รอบอกเลยว่าทุบสามไม้หลังสุดนี่โคตรเดือด แล้วไปอีกไม้นี้โดนตงไปห้าร้อยห้าสิบ โดนตงห้าร้อยห้าสิบแต่ดูคูณก่อนโอ้สูงสุดแค่คูณสี่ สูงสุดแค่คูณสี่งบคูณไปไหน จะงบคูณไปไหนฮะ นี่ไงแล้วพี่เจ็ดแก้มยืนกินอีกโอ้โห เจ็ดแต้มยืนกินอีกมาดิ เออมาเอาทุนมาแค่ สองพัน ตอนนี้กำไรเน้นๆแล้วเอาทุนมาแค่ สองพัน ตอนนี้กำไรเน้นๆแล้ว มา ไปอีก ไปอีกสามร้อยพอไปอีกสามร้อยพอคือตัดงบแล้วครับตอนนี้ผมตัดงบแล้วกะถอนกะถอนขั้นต่ำคือ ห้าพัน ละตอนนี้ผมถอนจะถอน ห้าพัน นะ เออก็คือเกิน ห้าพัน ถ้าไม้นี้เสียก็คือเลิกเลยไม้นี้เสียคือเลิกเลยนะครับโอ้โหฝั่งนู้นมีคูณสาม ฝั่งนู้นคูณสามยังไงเราคูณเราคูณสวนไหม อู้เจ็ดแต้มคูณสาม ยังไงเพื่อนเรามีคูณสามเหมือนกันแต่จั่วเทพๆหน่อยจั่วเทพๆหน่อย โอ้โหมีคูณสามแต่สู้ไม่ไหวแต้มสู้ไม่ได้โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเอาทุนมาแค่ สองพัน เออเอาทุนมาแค่ สองพัน ตอนนี้มียอดเงินคือ ห้าพัน เนาะๆกำไร สามพัน ครับเนาะๆกำไร สามพัน นะเออเอาไว้ประมาณนี้แหละนะครับเจอทุบสามไม้ไปล่วงในหมวยโดนพี่ไปอ่ะเออระบมแถวบ้านเรียกระบมเนี่ยเจอกันคลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Evolution Gaming ด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า